ฝนลงเม็ดแล้วครับพี่น้อง ทำงานหน้าฝนต้องเร่งรีบครับ มาแล้วครับฝนลงมาแล้วฝนลงมาแล้ว กลับทันไหมเนี่ยเรา สี่คันครับวันนี้แมคโคร เหยียบมาแล้วคันนั้นเหยียบมาแล้วครับเหยียบมาแล้ว ลงเม็ดครับลงเม็ดแล้ว เอาไงครับเอาต่อหรือ พอแค่นี้ครับสิบล้อคันนี้ครับรอดูครับพี่น้อง แมคโครให้สัญญาณแต่ครับ ไปครับไม่รอแล้วไม่อยู่ครับพี่น้อง กลัวครับลื่นน้ำในดินทามพี่น้อง โอ้ไปแล้วครับเหยียบสิพี่ครับเหยียบแล้วเหยียบแล้วเอา ไม่รอใครแล้วครับไปก่อนเพื่อนแล้วไปแล้วครับ เฮ้ย นี่ครับอันตรายครับอันตราย ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง เฮ้ย เอา เอาดีครับเอาดีครับ ไปแล้วเหยียบเต็มที่เลยครับ แมคโครเดินย่ำอยู่ครับนน โคยังทำงานอยู่นะครับ ฝนตกสิบล้อก็วิ่งไม่ได้ครับพี่น้องทำงานหน้าฝนต้องเร่งรีบครับนี่ โน่นครับดูสิบล้อโน่นครับพี่น้องดู เหยียบเต็มที่เลยครับพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย ดีฟเลยน้องดีฟเลยดีฟเลย ฝนตกกลัวไม่ได้เอา หยุดแล้วครับพี่น้องฝนหยุดแล้วฝนหยุดแล้ว หยุดแล้วหยุดแล้ว รอหลบก่อนมานะครับอืม ดูก้อนเมฆก้อนนี้น้องดูมืดพี่น้อง เอาต่อไหมครับคันนี้ครับฝนหยุดแล้วครับผม จะถอยหรือจะสู้ครับ จอดรอดูอาการครับ แมคโครเอายังไงก็ได้นะครับผม ฝนตกก็ทำงานได้นะแมคโคร สิบล้อจอดดูอาการอยู่ครับตอนนี้ พอไงครับโอ้ จัดเต็มลำแล้วแฮกเตอร์อะ ดูควันนะพี่น้อง หยุดแล้วพี่น้องหยุดแล้วตัวก้อนนี้เลยน้องดูก้อนนี้แหละ ดูอาการก้อนนี้ก่อนพี่น้องบนหัวเรานี่แหละ